ชัดเจนจบมารีตอบแซบหลังโดนทีมงานถามรีเทิร์นแฟนเก่าลั่นเดี๋ยวโดนด่าอีก หลังจากนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่ครับอย่างมารี เบรินเนอร์ได้สัมภาษณ์นักแสดงสาวตาหวานอย่างปานกัญญ์ณรัณเกี่ยวกับเรื่องความรักแบบไม่มีกั๊กกับแรปเปอร์หนุ่มอย่างโต้งทูพีถึงปมเหตุเลิกที่แฟนหนุ่มก่อนรีเทิร์นรักแบบเงียบๆแต่ดันโป๊แตกถูกชาวเน็ตจับพิรุธได้แต่ในระหว่างการให้สัมภาษณ์นั้นทีมงานก็ได้ถามคำถามกับสาวมารีว่าถ้าเราตัดสินใจว่าอยากกลับไปคบทำไงซึ่งสาวมารีนั้นก็ตอบแซบแบบไม่เบาว่าไม่เคยมีใครที่อยากกลับไปคบอ่ะแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าเลิกกันมันมีแต่ชีวิตดีขึ้น ก็เลยไม่มีอะไรกลับไป พร้อมพูดคำๆกับทีมงานว่าแล้วเดี๋ยวก็โดนด่าอีกก่อนที่จะพูดทิ้งท้ายปิดรายการอีกว่าถ้าปัญหามันอยู่ที่เราหรือเราสามารถมีส่วนแก้ไขปัญหานี้ได้ มันก็ไม่มีอะไรมาห้ามเราหรอก แต่เราก็ต้องดูอีกคนหนึ่งด้วยว่าเขาพร้อมที่จะปรับไปกับเราหรือเปล่า อาจจะต้องใช้เวลาด้วย โหพี่ปรางกว่าจะได้กลับมาดีกันดูกันเป็นปีก็เป็นบทสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนครับที่นักแสดงสาวสุดเซ็กซี่อย่างสาวมารีนั้นได้สัมภาษณ์นักแสดงรุ่นพี่อย่างปราง กัญญ์ณรัณเกี่ยวกับเรื่องความรักของเธอครับที่กลับมารีเทิร์นคบกับแฟนเก่าอย่างโต้งทูพี เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara เราก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ